น้องขาขายโอ่งได้เหรอ
ขายค่ะ
แล้วถ้าป้าอยากจะได้โอ่งพร้อมฝาล่ะ
ค่ะ
บอกเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อเลยค่ะ
ได้ ค่ะ092ค่ะ
ดังๆนิดนึงค่ะ
092ค่ะ556ค่ะ7744ค่ะ
แล้วสั่งแล้วกี่วันได้
ประมาณ1อาทิตย์ค่ะ
1 อาทิตย์อ๋อคือมีคนคู่ใจ
ค่ะ
ทำเฟอร์นิเจอร์ได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ทำอะไรได้มั่งอะเฟอร์นิเจอร์ที่ว่าเนี่ย
ก็ built-in ตกแต่งภายในได้หมดเลย
เก่งจังเลยอะไปจบที่ไหนมา
ค่ะ ก็ทำมาตั้งแต่เด็กๆใช่
อ๋อเหรอ ขอบคุณนะหนูนะ
ค่ะ
แล้วกี่วันไปกรุงเทพทีอะ
ไปขึ้นไปทุกวันเลยค่ะ
แล้วไปแต่เช้ากลับเย็น
ใช่
หมดทุกวัน
ก็บางวันก็หมดบางวันก็เหลือ <chuckles>
แล้วโอ่งเนี่ยหมดทุกวันไหม
ก็บางวันก็ขายได้บางวันก็ไม่ออก
แล้วจริงๆแล้วหลักๆที่ขายอะไรสับปะรดหรือโอ่ง
เป็นบางวัน ก็คือสับปะรดดินกระถางก็คือทุกอย่างเลยรวมกันแล้วแต่ลูกค้า
แล้วผลไม้นอกจากสับปะรดแล้วมีอะไรอีกแตงโม
ก็หนูเอาสับปะรดไปอย่างเดียวมันเต็มรถค่ะ
อ๋อเหรอ ไปขายย่านไหนอะคะ
ก็ ดอนเมืองสุขุมวิทลาดพร้าวไปทั่วเลย
โหเก่งจังเลยแสดงว่าเข้าช่องทางถูกนะ
ค่ะ
ขอบคุณนะหนูนะบอกชื่ออีกหนป้าลืมไปละ
ค่ะ ชื่ออุ้ยค่ะ
อุ้ยนะขอบคุณนะน้องอุ้ยสวัสดีนะคะไหม
ค่ะ ค่ะ ก็คัดไซส์เอาเฉยๆ
เอาไปทำอะไรอ่ะ เหรอเอาไปขายที่ไหนคะที่รัก
ขายกรุงเทพค่ะ
แถวไหน
ไปทั่วเลยค่ะ
ใส่รถไปขายเหรอ
เอาไปก็ขายคู่กับดินกับกระถาง
อ๋อเหรอ แล้วกระถางที่ร้านไหนอะลูก
ก็ข้างทางแถวแยกคีรีค่ะ
ดีจังเลยเนอะอุ้ยขยันจังเลยอะแล้วจะเอาเงินไปไหนหมดแล้วเนี่ย เนี่ยค่ะน้องคนนี้ขายทั้งสับปะรดแล้วก็โอ่งราชบุรีด้วย คนราชบุรีรวยนะสินค้าตกจากรถไม่เก็บ เด็ดขาดเพราะเป็นโอ่งมันแตกหมด <laughs> พวกเราจงภูมิใจนะคนราชบุรีไม่ใช่ธรรมดานะจ๊ะสินค้าตกเราไม่เก็บหรอกเรายิง เอ้ยวันนี้เยอะกว่าวันนั้นนะวันนั้นป้ามามันเหมือนจะหมดแล้ว
ใช่ของมันเริ่มน้อยวันที่ป้ามาน้อยมาก
เอาถ่ายหน่อยอ้าวประชาสัมพันธ์หน่อยหนูพูดไปให้คนมาซื้อ
ก็เชิญมาที่ตลาดสี่เมืองได้นะคะร้านสับปะรดหรือว่าที่ตลาดที่เนี้ย
น้องเบล
เปิดตลอดค่ะ
ชื่อร้านน้องเบล
<laughs> ร้านบอยเบลสับปะรดค่ะ
อะไรนะพูดใหม่สิ
ร้านบอยเบลสับปะรด
บอยเบลสับปะรด แล้วคนนั้นชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อบอยค่ะ
ถ่ายได้ไหมพี่บอย
ได้ครับ
พี่บอย
สวัสดีครับ
พี่บอยขายสับปะรดมากี่ปีแล้วคะ
ตั้งแต่เด็กเลยครับ
เด็กแค่ไหนอ่ะ
ก็
อ๋อเป็นคนเทพแล้วทำไมมาอยู่ลาดลีอ่ะ
ตลาดทางนี้คือทำกิน และอีกอย่างใกล้กับสวน
แต่โดยปกติหนูเริ่มต้นที่กรุงเทพก่อน
ใช่ครับพ่อแม่เริ่มต้นที่กรุงเทพ
อ๋อเหรอ
ครับ
อย่างนั้นก็ไม่ใช่คนบ้านคาสวนผึ้งเด็
เป็นคนสวนผึ้งร้านบอยเบลขายสับปะรดสวนผึ้งแท้100%ครับ
ตกลงมันสวนผึ้งหรือบ้านคาตอนปลูกเนี่ย
เขาเรียกรวมกันครับเขาเรียกคือใช้ชื่อของสวนผึ้ง
แต่คนบ้านคาเขาบอกกับป้าว่ามันเริ่มต้นจากบ้านคาก่อน จริงไหม
ผมว่าไม่จริง
อ๋อเหรอ มาพร้อมๆกันนะ
ใช่มาพร้อมๆกันสับปะรด
แล้วหนูนี่เงินหมุนเวียนปีละกี่ร้อยล้านอ่ะ
เดือนก็ตกเดือนหนึ่งถ้าหมุนเวียนตกประมาณ2 ล้าน
2 ล้าน
ใช่
เรียกว่าจับทางถูกเลยนะ
ใช่แต่ว่ากำไร เงินหมุนเวียนอ่ะมันเยอะงั้นแต่ว่ากำไรก็ไม่ได้เยอะประมาณขนาดนั้น
แล้วหน้าไหนสับปะรดถูก
ส่วนมากจะเป็นหน้าปี
เดือนไหนอ่ะ
เดือนที่ผ่านมา เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
น้องอ่ะน่ารักมากเลยนะ แฟนหนูอ่ะวันนั้นป้ามาทำ YouTube ให้อ่ะเขาน่ารักเขาบอกวิธีเลือกสับปะรดอะไรให้ด้วย
ครับ
ขอบคุณมากมากนะ
ครับ
ค่ะให้ นับเงินไม่ทัน
ครับ
ให้ข้อมือเคล็ดเล็กน้อยนับเงินแล้วกองบนมันตกมาใส่มือ
ครับ ครับ
หยิบกองล่างแล้วเงินกองบนมันตกมาใส่มือ
ครับ
<laughs> บ๊ายบายขอบคุณค่ะ